สวัสดีครับ เพื่อนๆช่องสายเป่า Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พระธาตุศรีสองรักครับ ตามตำนานของที่นี่นะครับผมว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญครับ ที่มีลักษณะคล้ายพระธาตุพนมนะครับ ตามตำนานเนี่ยกล่าวได้ว่าสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อย เอ้ยโทษนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสาม ครับ เสร็จปี สองพันหนึ่งร้อยหก ใช้เวลาสร้างกว่า สาม ปีนะครับ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ แห่งกรุงศรีอยุธยาและพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช แห่งอาณาจักรล้านช้างนะครับสองอาณาจักรนี้นะครับ เพื่อเป็นสักขีพยานครับ และแสดงออกถึงมิตรภาพระหว่างกรุงศรีอยุธยาและกรุงศรี <laughs> กรุงศรีอะไรกรุงเวียงจันทน์อะแต่ก่อนเรียกอะไรนะ
อ่าฮะ
กรุงศรีรัตนาคาสูตรถ้าผิดที่โทษทีนะครับนะที่ได้ร่วมกันต่อสู้กับ กองทัพพม่า
โอเค
อ่า ข้อมูลแน่นไหม แน่น นะครับ มีคนถามว่าผมรู้ได้ยังไงทำไมผมถึงแน่นขนาดนี้นะครับอ่ามาดูกันครับ นี่นี่นี่ ป้ายอยู่นี่ครับ ขนาดมีป้ายยังอ่านผิดนะครับ
นี่ครับเป็นข้อมูลคร่าวๆ
นับเป็นข้อมูลนะครับก็นะครับวันนี้มาด้วยบรรยากาศสบายๆนะครับ
เดี๋ยวพาไปชมข้างบนกันดีกว่าครับ
อ่ะเดี๋ยวพาไปชมข้างบนกันนะครับ
ระหว่างชมก็เดิน
ระหว่างชมนี่ ก็ที่นี่ก็จะมีคนมาสักการะมากมายนะครับ สามารถขอพรอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาบอกว่าอย่าบน นะครับ ขอได้แต่อย่าบน
บนได้ครับ
เอาบนได้เหรอ
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ศักดิ์สิทธิ์เลยครับ
เป็นบนปราสาทผึ้งอะครับ
บนปราสาทผึ้ง
เดี๋ยวขึ้นไปดูครับว่าเป็นยังไง
อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
ครับเดี๋ยวตัดไปดูข้างบนเลยนะครับ